วังคำถวายปัจจัยหนึ่งร้อยบาทร่วมซื้อที่ดินถวายวัดป่าวังน้ำเย็นหนึ่งร้อยตารางวาอนุโมทนาสาธุการครับบูชาแผ่นทองล้านจิต แล้วก็นำไปประดิษฐานที่ลูกนิมิตลูกแรกหย่อนลงในนั้นเลยที่ดินแล้วมารับเลยนะครับคุณวันนี้และคุณสมพรนะครับมารับได้เลยนะครับ แล้วท่านก็จะได้อานิสงส์
คะเมเนปาจิ
นะหนุนดวงให้ท่านสำเร็จสมปรารถนาครับ
มะเนจาปิ
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสด็จจังไรเวลาพระสงฆ์สวดมนต์ก็จะได้อานิสงส์ก็จะได้
พะมะนีจาปิ สัพพ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เงินเสี่ยง
นุ่นเนยอยากได้หนึ่งจะได้สาม แม่แม่เสียงไหม คงได้ชมพูพัดเป็นหนักหนา สามแผ่นดิน มาจะพี่อ่านให้ฟัง เอาใบมา เอาใบมา ใบที่สามความยากลำบาก
ปู ปูคองดาปูคองตานะถวายปัจจัยมาหนึ่งร้อยบาทซื้อที่ดินถวายวัดป่าวังน้ำเย็นหนึ่งร้อยตารางวามารับโฉนดได้เลยครับท่านคุณปิยมาศนะครับ ซื้อที่ดินด้านข้างนะครับคุณแม่แล้วก็มารับโฉนดกับกระผม ครับถือว่าหนึ่งร้อยบาทต้องสู้เลยครับบูชานะครับส่วนอาจารย์เจริญชื่อนามสกุลของเราด้วยนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณนิพาพรตานักสอนถวายปัจจัยมาหนึ่งร้อยบาทซื้อที่ดินถวายวัดป่าวังน้ำเย็นหนึ่งร้อยตารางวา อนุโมทนาบุญกับคุณสุพัฒน์ ตานักสอนถวายปัจจัยมาหนึ่งร้อยชาเหรียญหลวงพ่อสุริยันโคตปัญโย เหรียญฉลองอุโบสถนะครับซึ่งพุทธาภิเษกตลอดทั้งคืนวันที่แปดจนถึงเช้าวันที่เก้าแล้วเหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เนยเนย
นางวาขออนุโมทนาสาธุนะครับเศรษฐีพ่อค้าคหบดีคนใหม่นะครับก็ขอเชิญรับโฉนดทางนี้เลยนะครับโฉนดบารมีต่อมาก็นายดำรงเรืองสมบัตินส นก นพเก้าเรืองสมบัติสิริพรนะครับเรืองสมบัติซื้อแล้วก็นางอุดมเรียงสมบัติซื้อที่ดินถวายวัดร้อยตารางวาขออนุโมทนาสาธุต่อ
บูชาคุณพระพุทธเจ้าลูกที่สองลูกทิศตะวันออกหน้าอุโบสถถวาย บูชาพระอาจารย์โกณฑัญญะผู้เป็นสาวกองค์แรกอัครสาวกผู้รู้ราตรีการ ลูกที่สามลูกที่สาม ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านหน้าฝั่งขวาอุโบสถถวายบูชาพระมหากัสสปะเถระ